มาถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหา สลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเรื่องนี้เป็นโจทย์ข้อยากอีกข้อหนึ่งเหมือนกัน เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่ก็มักจะมีการ บ่นนะครับแถมตำหนิรัฐบาลด้วยซ้ำไปว่าไม่สามารถแก้ปัญหา สลากกินแบ่งรัฐบาลแพงได้ นะครับพูดภาษาชาวบ้านว่าหวยแพง เราก็บ่นบ่นกันจนกระทั่งติดปากครับถามว่าบ่นแล้วซื้อไหมก็ซื้อเนาะทำไมซื้อล่ะอยากจะถูกรางวัล ใบเดียวไม่พอครับอยากจะซื้อเป็นเลขชุดสองใบไม่พอรวยไม่พอสิบสองล้านไม่พอต้องเอาทีเดียวสามสิบล้านนะครับมันก็ตึงแพงอะครับ มันก็พอเราซื้อเลขชุดหวยชุดเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของ ผู้รวบรวมสลากมาทำเป็นชุดขาย เป็นโอกาสของคนขายที่จะเรียกเอาราคาแพงๆแล้วเขาก็ไปสร้างกระแสปั่นกระแสกันว่าเลขแม่นั้นแม่นี้พญานาคบ้างอะไรบ้างต้นมงต้นไม้กล้วยไม้สารพัด นะครับปั่นตัวเลขกันขึ้นมาและเลขพวกนี้ก็จะแพงขึ้นไปตามราคาที่มีการสร้างกันขึ้นมา เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้เกิดกระแสหวยแพงเพราะเราซื้อมากกว่าหนึ่งใบอ่ะถ้าใบเดียวก็ยังพอว่าบางคนซื้อเพราะว่าต้องการช่วยคนขายคนพิการคนตาบอด นะครับหรือว่าเห็นว่าเขาน่าสงสารก็ซื้อช่วยเขานะครับแล้วก็เสี่ยงโชคด้วยใบสองใบก็ยังพอว่า เพราะงั้นปัญหาเรื่องหวยแพง จึงมีมาโดยตลอดแล้วคนที่เกี่ยวข้องกับวงการหวย ยกเว้นผู้ซื้อนะ จน มีคนถูกหวยถูกรางวัลอยู่จำนวนแค่เพียงหยิบมือเดียว แต่คนที่เกี่ยวข้องกับการซื้อเป็นผู้ซื้อ มักจะเป็นคนจนเพราะว่าไม่ค่อยถูก ถ้าซื้อแล้วถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลของเจ๊งเลิกกันไปแล้วนะครับนี่ก็มีแต่ใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆแต่คนที่เกี่ยวข้องกับผู้ค้า ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายย่อยนะครับหรือกลุ่มขบวนการทั้งหลาย เป็นคนที่ มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยตลอด สมัยก่อนก็เรียกว่าห้าเสือเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่กันอยู่ที่สี่แยกคอกวัว ได้โควต้าสลากมาแล้วก็ไปขายกับผู้ค้ารายย่อยตัวเองก็เป็นเสือที่นอนกิน นะครับนอนกินส่วนต่างได้สลากราคาถูกมา ได้สลากในราคาเจ็ดสิบบาท หกสิบสตางค์ ต่อใบ แล้วก็ไปขายกับผู้ค้ารายย่อยนะครับในราคา เจ็ดสิบห้า แปดสิบผู้ค้ารายย่อยก็ไปขายเกินราคานั่นก็คือยุคแรกๆที่เป็นยุคห้าเสือ แล้วก็คนก็บ่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตอนนั้นเป็นรัฐบาลคอสอชอก็แก้ปัญหาจนกระทั่งห้าเสือหายไป แต่ก็เชื่อว่าห้าเสือก็ไม่ได้เลิกลาไม่ได้ล้างมือ ไม่เกี่ยวข้องกับวงการหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกก็แปลงร่างครับ เมื่อห้าเสือตัวแทนไม่มีแล้วก็ก็ไปแปลงร่างแล้วก็ไปกว้านซื้อ สลากที่ออกไปจากกองสลากที่ให้ไปทางสมาคม มูลนิธิ องค์กรแล้วก็ผู้ค้ารายย่อย เสือเหล่านี้ก็ไปกว้านพวกนี้กลับเข้ามา แล้วก็มาถือไว้ พอถือไว้เสร็จปั๊บก็คนที่ไม่มีโควต้าก็ต้องมาซื้อกับเสือเหล่านี้ที่มันแปลงร่างเนี่ยครับ นะฮะจากเสือลายผ้ากรองกลายมาเป็นเสือดำมองตัวไม่เห็นเนี่ยนะก็ก็มาซื้อจากคนเหล่านี้ต่อแล้วก็ไปขายแล้วคนเหล่านี้ก็ไปเดินขายอุ้มแผงขายตั้งโต๊ะขายอะไรขายแล้วก็บอกว่าซื้อมาแพง ถามว่าซื้อมาจากไหนก็ซื้อมาจากเหล่านี้เสือที่แปลงร่างเนี่ย นะครับต่อมาเสือที่แปลงร่างก็ก็ยังยังทำอยู่เหมือนเดิมนะกว้านซื้อมาแล้วก็ให้ผู้ค้ารายย่อยที่ไม่มีโควต้าก็มาซื้อแล้วก็ไปขายในราคาที่แพงมากกว่าแปดสิบบาท แล้วก็เสือพวกนี้นอกจากทำแบบนี้แล้วก็แปลงร่างมีแพลตฟอร์มออนไลน์ แพลตฟอร์มออนไลน์ นะครับกว้านซื้อมาและขายผ่านแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับที่ท่านไปตรวจจับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมอีกทีหนึ่ง แต่ว่าผมเรียนเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยพอมารอบล่าสุดเนี่ย ที่คนบ่นว่าสลากแพงสลากแพง นายกรัฐมนตรีก็เลยตั้งรัฐมนตรีอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแพง นะครับท่านเองก็ตั้งกรรมการขึ้นมาอีกสามชุด นะครับเพื่อที่จะไปศึกษาหาแนวทางในการแก้ไขนะครับแล้วก็เป็นชุดเฉพาะกิจที่ติดตามนะครับดำเนินการแล้วก็มีการจับกุมชุดเฉพาะกิจก็มี ดร.เสกสกลแรมโบ้ใช่ไหมครับ ที่เป็นหัวหมูทะลวงฟันเนี่ยบุกเข้าไปตามแพลตฟอร์มทั้งหลาย จนที่สุดแกเองก็ถูกกล่าวหาก็ลาออกไปจากการเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรีแล้วก็กรรมการทุกตำแหน่งนะครับท่านอนุชาก็ยังคงเดินหน้าที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ต่อไปนะครับซึ่งผมคุยกับท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาสายวันนี้เนี่ย ก็ถามท่านตรงไปตรงมาแหละครับ เพราะว่า ผมว่าเสียงส่วนใหญ่นะ เสียงส่วนใหญ่คนไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลแพงได้ครับ เขาไม่เชื่อครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคนนอก เขาไม่เชื่อว่าทางรัฐบาลจะแก้ได้ก็เลยถามท่านรัฐมนตรีอนุชาว่าแล้วท่านเชื่อมั่นไหมครับว่าท่านจะแก้ได้ปัญหานี้ ท่านอนุชาบอกว่าจากการทำงานร่วมกับทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกองสลากสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ท่านมั่นใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแก้ได้ครับ แก้ปัญหานี้ได้ทำให้หวยแปดสิบบาทตามหน้าสลากได้ครับ นะครับ ซึ่งผมขอวงเล็บไว้ทั้งไว้นิดหนึ่งว่า คงไม่ทั้งหมด หรือทั้งหมด แต่ว่า ถ้าจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแปดสิบบาทมีมีให้ซื้อไหมก็ต้องยอมรับว่ามาตรการที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้มีให้ซื้อ แต่ว่าจะซื้อแปดสิบบาทได้ทุกใบไหมก็ดูว่าใครเป็นคนขายด้วย อ่าใครเป็นคนขายด้วย เรื่องนี้เนี่ยเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย พิมพ์งวดหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยล้านฉบับ นะครับทุกงวดเนี่ย เดือนละสองงวดเนี่ยงวดละหนึ่งร้อยล้านฉบับ ให้กับผู้ค้านะครับสองกลุ่มหลักๆก็คือจำหน่ายผ่านตัวแทน นี่สามสิบเอ็ดล้านฉบับตัวแทนเหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยคนทั่วไป ผู้ค้ารายย่อยจำนวน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเก้า ราย คนพิการอีก สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง รายสมาคมมูลนิธิองค์กร นะครับรวมกันแล้วในส่วนนี้ สามสิบเอ็ดล้านใบครับ สามสิบเอ็ดล้านฉบับ แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือการจองซื้อล่วงหน้าจำนวนหกสิบเก้าล้านฉบับอันนี้ก็ต้องมีการลงทะเบียนกัน นะครับมีการจองซื้อมีการลงทะเบียนนะฮะในแต่ละงวด ซึ่งถ้าโดยหลักแล้วก็คือว่าทั้งสองกลุ่มนี้ พอทำสัญญาซื้อขายกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเงินมาค้ำประกันไว้ส่วนหนึ่งแล้วเขาได้สลากไปเขาได้โควต้าไปแล้วเขาก็ต้องไปขาย ขายตามราคาหน้าสลาก แต่ที่ผ่านมาปรากฏว่าคนที่ได้ไปมีส่วนหนึ่งที่เอาไปขายก็ขายแปดสิบได้ แต่คนส่วนหนึ่งที่ได้โควต้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวแทนหรือผู้ค้ารายย่อย ได้โควต้าไปแล้วปรากฏไม่ไปขายเองก็เอาสลากพวกนี้ไปขายต่อ ทำสัญญาซื้อขายกันกับกองสลากกองสลากก็ส่งสลากไปให้ที่ไปรษณีย์ที่บ้าน หรือบางทีไปส่งที่ไหนไม่รู้แล้วก็ซื้อขายกันที่หน้าไปรษณีย์แล้วก็ยกเล่ม นายก ไม่มีโควต้าหวยแต่ต้องการจะขายหวยก็เลยมาซื้อที่หน้าทำการไปรษณีย์ผู้ที่ได้โควต้ามาเจ็ดสิบบาทหกสิบสตางค์ก็มาขายให้กับผู้ที่มาซื้ออยู่ที่หน้าสำนักงานไปรษณีย์ ในแต่ละงวดเนี่ย ขายกันในราคาแปดสิบ แปดสิบห้า ก็เกินตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คนเหล่านี้พอได้มาปั๊บก็เอาไปขายต่อขายร้อยขายร้อยสิบ ปั่นกันมาจนเป็นทั้งเลขดังเป็นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ เนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้โดยตลอด นะครับ แล้วก็ ดูจะเป็นที่ยอมรับกันด้วยซ้ำไปก็เป็นอย่างนี้ครับ ปัญหาเลยแก้ไม่ได้เพราะผลประโยชน์มันมหาศาลมากครับตำรวจก็ไม่จับ ตำรวจที่ไปซื้อก็ซื้อเกินราคา กองสลากบอกว่าใครแจ้งเบาะแสมาจับจับปรับเนี่ยมีรางวัลให้คนก็ไม่ได้แจ้งแต่ว่าทุกคนบ่นหมด พอบ่นหมดครับทำยังไงอะครับก็อย่างที่ว่านะครับนายกก็ได้ยินเสียงนี้ตั้งท่านอนุชานาคาสายท่านอนุชาตั้งกรรมการอีกสามชุด นะครับเพื่อแก้ปัญหาชุดศึกษาชุดเฉพาะกิจชุดศึกษาและก็ชุดประชาสัมพันธ์ชุดประชาสัมพันธ์มีก็ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ที่จะสร้างความรับรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน มาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับแนวทางการดำเนินการนะครับในสามชุดประชาสัมพันธ์ก็ประชุมกันไปนะครับเพื่อที่จะสร้างความรับรู้ชุดเฉพาะกิจก็ลุยไปชุดศึกษาว่าเราจะแก้ปัญหากันอย่างไรก็ดำเนินการไปตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้น วันนี้ทางประธานบอร์ดกองสลากท่านละวรนแสงสนิทก็มีการประชุมและก็มีมติกันออกมานะครับ แต่ว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนครับคุณผู้ชมครับณขณะนี้เนี่ย สลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางการแก้ปัญหาก็คือว่าชุดเฉพาะกิจ ที่ไปดำเนินการเนี่ย ที่ว่าทำไมจึงขายแพงเนี่ย ขายแพงกันเพราะอะไรเนี่ย พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา นะครับซึ่งท่านสรุปเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าได้มีการเข้าไปตรวจค้นเป้าหมายสามสิบสามจุดในสิบสองจังหวัด โดยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมากที่สุดนี่สิบสี่จุดนอกนั้นก็จะกระจายอยู่ในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้ ซึ่งเป็นคนกลางจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์เกินราคาที่กฎหมายกำหนด จากสิบสี่แพลตฟอร์ม นะครับอย่างเช่นกองสลาก พลัส กรุงไทยลอตเตอรี่แม่จำเนียน ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่แปดสิบ ดอทคอม มังกรทองลอตเตอรี่ออนไลน์แล้วก็มังกรฟ้าอย่างเงี้ยที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับท่านก็ไป ตรวจสอบนะครับได้สลากทั้งของเก่าของใหม่นี่ สิบล้านฉบับ